ສະບາຍດີ LT Vision ลาวติดกับดักหนี้รถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีนจริงหรือ ทางรถไฟเชื่อมระหว่างสปป.ลาวแล้วก็จีน ที่เปิดตัวอย่างอลังการสมกับงบประมาณเกือบ 200,000 ล้านบาทไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปีที่แล้ว และว่ากันว่าสวยตั้งแต่สถานียันทิวทัศน์ กำลังกลายเป็นภาระหนี้อันใหญ่หลวงของสปป.ลาวและเสี่ยงจะผิดนัดชำระหนี้จากสถานการณ์ความตึงเครียดด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั่วโลกอันเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 กับสงครามยูเครนและน่าห่วงว่าประเทศไทยจะติดกับดักด้วยหรือไม่ ทางรถไฟสายนี้เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2564 โดยเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวกับนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลยูนานของประเทศจีนโดยเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจจีนอินโดจีนและโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือ BRI ที่ประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงของจีนริเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2556 เพื่อขยายเส้นทางการขนส่งเชื่อมต่อผู้คนใน 70 ประเทศทั่วโลกทั้งทางบกและทางทะเลสาบบนรางมาตรฐานขนาด 1.435 เมตรเป็นระยะทาง 1,035 กิโลเมตร โดยอยู่ในสปป.ลาว 411 กิโลเมตรบนเส้นทางยังมีอุโมงค์ 167 แห่งเป็นระยะทางกว่า 590 กิโลเมตรหรือ 63% ของระยะทางทั้งหมด ข้อมูลของธนาคารโลกระบุครับว่าเส้นทางส่วนที่อยู่ในสปป.ลาวต้องผ่านอุโมงค์ 75 แห่งคิดเป็นระยะทาง 198 กิโลเมตรและสะพาน 167 แห่งคิดเป็นระยะทาง 61 กิโลเมตร อภิมหาโครงการที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 5,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐจีนรับผิดชอบภาระหนี้ทางการเงิน 70% ส่วนสปป.ลาวรับผิดชอบส่วนที่เหลือได้เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2559 ทำให้เกิดความวิตกว่าสปป.ลาวจะติดกับดักชำระหนี้เพราะมีมูลค่าการลงทุนสูง 1 ใน 3 ของขนาดเศรษฐกิจของทั้งประเทศอีกทั้ง 60% ของเงินลงทุนหรือ 3,500 ล้านดอลลาร์ก็มาจากเงินกู้จากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าของจีนหรือ Exim Bank of China ทำให้ลาวต้องรับภาระชำระหนี้สัดส่วนในวงเงิน 1,060 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่จีนรับภาระ 2,480 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนที่เหลือ 40% เป็นหุ้นโดยทั้งสองฝ่ายต้องใส่เงินตามสัดส่วนของหุ้นของตัวเองโดยจีนใส่เข้าไปจำนวน 1,630 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนลาวต้องใส่ 730 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเอามาจากงบประมาณรัฐบาล 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เหลืออีก 480 ล้านดอลลาร์สหรัฐต้องกู้จากธนาคารของจีนรวมแล้วลาวมีหนี้ 1,540 ล้านดอลลาร์สหรัฐนับว่าสูงมากครับเมื่อเปรียบเทียบกับผลผลิตมวลรวมในประเทศหรือ GDP ที่อยู่ที่ 19,136 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือทางการเงินหรือมูดดี้ได้ปรับลดความน่าเชื่อถือของสปป.ลาวอยู่ที่ CAA3 ซึ่งก็หมายถึงมีภาระหนี้ที่สูงมากและมีเงินสำรองในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างชาติไม่เพียงพอต่อหนี้ต่างประเทศที่กำลังจะครบกำหนดชำระและเตือนด้วยว่าลาวมีความเสี่ยงระดับสูงในการผิดนัดชำระหนี้ นับตั้งแต่ปี 2549 จีนได้ทุ่มงบประมาณ 8 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐไปกับโครงการ BRI ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่จะช่วยให้ขายสินค้าได้มากขึ้นส่งผลดีต่อบริษัทก่อสร้างของจีนให้ได้ทำสัญญามากขึ้นและที่สำคัญครับใช้คานอำนาจสหรัฐอเมริกาทำให้สหรัฐอเมริกากล่าวหาจีนว่ากำลังใช้การทูตแบบติดกับดักหนี้หมายถึงทำให้ประเทศที่อ่อนแอด้านเศรษฐกิจต้องพึ่งพาจีนโดยในกรณีของสปป.ลาวสถาบันวิจัย Data Lab ในเวอร์จิเนียที่ติดตามหนี้อันเกิดจากโครงการ BRI ชี้ว่าหนี้สาธารณะของสปป.ลาวที่มีกับจีนอยู่ที่ประมาณ 12,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงกว่าที่ธนาคารโลกได้คำนวณไว้อย่างมากครับธนาคารโลกได้ระบุครับว่าลาวต้องชำระหนี้ต่างประเทศมูลค่า 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเนื่องทุกปีทุกปีไปครับจนถึงปี 2568 ซึ่งเกือบเท่ากับปริมาณทุนสำรองและเงินตราต่างประเทศและคิดเป็นครึ่งหนึ่งของรายได้ภายในประเทศทั้งหมดอีกทั้งปีนี้เศรษฐกิจของลาวจะเติบโตในอัตรา 3.8% ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอสำหรับรัฐบาลในการชำระหนี้ต่างประเทศและในการประชุมสภาแห่งชาติลาวท่านบุญชมอุบลประเสริฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวชี้ครับว่าสปป.ลาวต้องชำระหนี้เพิ่มขึ้นในปีนี้จากระดับ 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2561 มาอยู่ที่ 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับลาวกำลังส่งแรงกระเพื่อมมาถึงประเทศไทยว่าจะกระโจนเข้าสู่กับดักด้วยหรือไม่ที่ผ่านมาครับรัฐบาลยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขการคาดการณ์ที่สำคัญเช่นจำนวนผู้โดยสารหรือปริมาณการขนส่งสินค้าในอนาคตทำให้มองไม่เห็นภาพของความสำเร็จแต่จีนหวังผลด้านการขนส่งสินค้าควรจะปรับปรุงเครือข่ายรถไฟที่มีอยู่แล้วในอาเซียนส่วนไทยสภาพเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวดีจากโควิด -19 ทำให้การเดินหน้าโครงการมูลค่าหลายแสนล้านบาทนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในเวลานี้ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี